มาสเตอร์ 048C1
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC
พรชัยฟาร์มจังหวัดราชบุรีผู้จูงหมายเลข 11 ครับโคชื่อลิซ่า 01C1 กิติศักดิ์ฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดฝึกและส่งประกวดโดย
ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องเฮามา อยู่งานประกวดนะครับผมอยู่อำเภอ ห้วยแถลงจังหวัดโคราชครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้วันที่
TP ฟาร์มบีมาสเตอร์ ผู้จูงหมายเลข 12 ครับโคชื่อ VR
31 นะครับพี่น้อง นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ช่วงบ่ายนะครับ ผมมาถึงก็
15C1 SN และจังหวัดกาญจนบุรีฝึกและส่งประกวดโดย VR Farm Beefmaster
เป็นการประกวดนะครับผม บีฟมาสเตอร์ นะครับ ผมลูกผสมนะครับ
ผู้จูงหมายเลข 13 ครับโคชื่อทองหยอด
ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับพี่น้อง นี่ก็
22002C1
เป็นเพศเมียครับพี่น้อง
นัชนนท์ฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีฝึกและส่งประกวดโดยไดมอนด์บีเดอร์กรุ๊ปผู้จูงหมายเลข 14 ครับโคชื่อกอย่า
วันนี้ก็ สวัสดีครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับผมในงานประกวดนะครับผม
888C1
บีฟมาสเตอร์เพศเมียนะครับผม
KP ฟาร์มจังหวัดบุรีรัมย์ ฝึกและส่งประกวดโดยดาวเรืองฟาร์ม
ถือว่า ผานไปรุ่นแรกแล้วครับพี่น้องนะครับรุ่นแรกเป็นรุ่นเล็กนะครับผมเป็นของพอใจฟาร์มราชบุรีนะครับได้
ผู้จูงห่มายเลข 15 ครับโคชื่อโอลิเวีย 12C1 OS ฟาร์มจังหวัดราชบุรีฝึกและส่งประกวดโดยแม็กแคทเทิล
แชมป์ของคลาสไปนะครับอันนี้เป็นคลาสที่2นะครับ คลาสที่2ก็จะอายุ ขยับขึ้นมาอีกครับพี่น้องนะครับคลาสที่2นะครับ
ผู้จูงหมายเลข 16 ครับโคชื่อทองคำ
นี่ก็กรรมการกำลัง ตัดสินอยู่ครับเดี๋ยว ลองไปเบิ่งกันนะครับผม
22003C1 นัชนนท์ฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีฝึกและส่งประกวดโดยไดมอนด์บีเดอร์กรุ๊ปผู้จูงหมายเลข 17 ครับโคชื่อ
นี่ อันนี้เป็น บีฟมาสเตอร์นะครับ
ลิลลี่ BO 01 C1 SV บาร์
พันธุ์แท้ อันนี้ครับ
จังหวัดปทุมธานีฝึกและส่งประกวดโดยโชคเป่าเลี้ยงเซอร์วิส
นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบีฟนะครับลูกผสม
ผู้จูงหมายเลข 18 ครับโคชื่อสุขใจ 05C1
นะครับ นะครับครับ
พิสารฟาร์มจังหวัดกาญจนบุรี
ขอบคุณครับสวัสดีครับเอามาไหน
11 11
อ๋อ
ผู้จูงหมายเลข
ลิซ่า
ไหนใช่ไหมตัว11 ใช่ไหม
19ครับโคชื่อแอนนา
เบอร์11เชียร์หน่อยเชียร์
อยู่
345C1 กนก
หน่อย
ลำดับที่เท่าไหร่
ทิพย์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์
อยู่เท่าไหร่วะเบอร์ 11อะ
ลำดับที่
ครับมาในคลาสนี้ครับก็ถือว่ามีจำนวนโคที่
4ลำดับที่ 4 ครับมีวัวจาก โพนทองครับแถวบ้านเราครับมาลงสนามประกวดเหมือนกันก็เป็น
ส่งเข้าประกวดแข่งขัน ค่อนข้างเยอะ
บีฟมาสเตอร์เหมือนกัน
นะครับ ก็น่าชื่นใจครับน่าชื่นใจ
นะครับ ลงสนามประกวดครับ
นะครับที่สมาชิก
นะครับสำหรับผู้
ของสมาคมนะครับ
นะครับอยากรู้ว่าบีฟมาสเตอร์เป็นพันธุ์สายพันธุกรรมใดนะครับผมก็เป็นลูกผสม
ให้ความร่วมมือและมีความกระตือรือร้น นะครับในการ
นะครับผมที่เกิดจากการบีดมาจากอเมริกาครับพี่น้องนะครับผม
จัด ร่วมงานประกวด ในครั้งนี้ครับ
ก็มีเลือดของบรามันนะครับมีเลือดของ
แล้วอย่างหนึ่งก็คือคุณภาพของ Beefmaster ในบ้านเราเนี่ยพัฒนามาได้ดี
ครับ ครับผม
จนแบบว่า
มีเลือดบรามัน 50% ได้นะพี่น้องนะครับผมสังเกตเบิ่งมันจะคือบรามันนะครับผม
เจ้าของก็คงคิดว่าวัวเราสวยก็อยากให้คนอื่นได้มา
ใช่
นะ
ชม
ครับใช่
ครับแต่ว่าตะหนอก
นะครับ
เพราะว่าผมเห็นได้จริงๆครับเห็นได้
จะบ่มีนะครับเพราะว่า นะครับผมมี
ชัดในความแตกต่างนะครับของ การประกวด
สายพันธุกรรมนะครับอีก2สายพันธุกรรมนะครับที่แทรกเข้ามา
ในบางสนามนะครับที่มีการประกวดบีฟมาสเตอร์
คือเป็นลูกผสม3 สายเลือดนะครับบ้านเฮาเอิ้น 3กับเป็นไก่กับเป็นไก่3สายเลือดที่
จะเห็นความแตกต่างความพัฒนาที่ ค่อนข้างชัดเจนครับค่อนข้างชัดเจนครับ
มีการเจริญเติบโตดีครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวให้เบิ่งในเรื่องของโครงสร้างนี่ครับ ตัวนี้เป็นเด็ดๆเลยครับ ความแตกต่างนะครับจากบรามันก็คือบ่มีตะหนอกครับแล้วก็ เป็นวัวที่มีการเจริญเติบโตดีนะครับผมแล้วก็เจริญเติบโตเร็วกินเก่ง
นี่ลิซ่า
นะครับผมตัวนี้ใช่ไหมตัวที่4 ใช่ไหม
จ้าลูกตัวนี้
นี่ครับวัวจากพ้นทองตัวสีดำครับพี่น้อง
ลิซ่า
นะครับจากฟาร์มไหนครับพี่
กิตติศักดิ์ฟาร์ม
กิติศักดิ์ฟาร์มพ้นทองครับพี่น้องนะครับตัวสีดำนะครับผมลิซ่า นะครับผมเอานะครับผมอันดับที่ 4นะครับผม
ครับก็ทางท่านนายกนะครับท่านนายกสมาคมก็ได้
นะครับ รุ่นอายุ เท่าไหร่ครับ
เรียนชี้แจงไปแล้วนะครับในส่วนของ
อายุ10 เดือน9ถึง10เดือนนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น
สายพันธุ์บีฟมาสเตอร์นะครับ
9 ถึง10 เดือนครับพี่น้องนะครับผม
เราจะเน้นที่ อัตราการเจริญเติบโตนะครับเราจะไม่ได้เน้นในเรื่องของสี
ก็จะแบ่งคลาสกันนะครับผม ในการ
นะครับ
ผสม
สีที่มีความแตกต่างกัน
ในการเอาลงสนามประกวดนะครับผมตัวนี้เป็น
ในหลายๆจุดนะครับบางตัวนี่ออกดำสนิท
ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือบีฟมาสเตอร์ลูกผสมนะครับผมบีฟมาสเตอร์ลูกผสม
นะครับบางตัวออกดำขาวเหมือนวัวนมต่างๆนะครับแต่
ไม่
นั่นไม่ใช่ปัญหาครับ
มีพันธุ์แท้นะครับผมเพราะพันธุ์แท้ก็บ้านเรายังมีไม่เยอะนะครับก็เลยไม่ค่อย
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นปกติ นะครับของสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์เพียงแต่ว่า
เวลาประกวดก็จะ มี ผู้ลงน้อยนะครับก็เลยเน้นเป็นลูกผสม
นะครับส่วนใหญ่จะออกสีแดง นะครับ
นะครับในการประกวดครับพี่น้องนะครับผม
เป็นที่นิยมทั้งประเทศไทยแล้วก็อเมริกาใต้ด้วยที่เราเมื่อวานเราสัมมนาพูดคุยกับฮอลเลน
เบิ้ง นี่ครับ บาวาที่กับพึ่ง
ลิซี่
นะครับผมมาถึงครับพี่น้องนะครับกับเป็นประกวดบีมาสเตอร์นะครับผมมือเศร้าเป็นลูกผสมบรามัน
ท่านก็บอกว่าทั้งอเมริกาใต้เม็กซิโกหรือประเทศไทยก็นิยมสีแดง นะครับอันนั้นคือ
นะครับมาบ่ท่านครับพี่น้องนะครับเลยบ่รู้ว่าไผได้แกนแชมป์ลูกผสม
เป็นความนิยมส่วนตัวแต่หลักการพัฒนาของเราเนี่ยคือเราเน้นที่เนื้อนะครับเป็นหลักแล้วก็การเลี้ยงที่ง่ายนะครับการอัตราคลอดที่ง่ายแล้วก็มี
บรามันนะครับไผอยากรู้ผลกับไปติดตาม อยู่ในเพจของ ห้วยแถลง นะครับผม Cattle Show ครั้งที่ 2 นะครับผมเอา
น้ำนมเลี้ยงลูกได้ดีนะครับบี
ครับผม
ไปติดตามในเพจได้
มาสเตอร์
ครับมีตอนแรกเลยนะครับตอนแรกที่ผมเห็นครั้งแรกเลยที่สนามราชบุรี
นะครับผลการประกวด เอาคณะ
นะครับแล้วผมก็ยัง
กรรมการมาจากอเมริกานะครับผมตัดสิน
ในส่วนของลูกผสมนะครับที่มีสี
นะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานระดับสากลก็ว่าได้ในงานประกวดครั้งนี้ครับพี่น้อง
ที่แตกต่างกันไปต่างๆ ผมก็ยังเข้าใจว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นจากว่าการถ่ายทอดสายเลือดยังไม่นิ่งอะไรต่างๆนะครับก็สีก็เลย
เบิ่งครับพี่น้องนะครับแต่ละตัว
ออกมาผิดเพี้ยนกันไปในหลายๆสีนะครับแต่
เอา นะครับ
พอไปเห็น เลือดร้อยนะครับพอไปเห็นบีมาสเตอร์เลือดร้อย
ในเร ท ของ ลูกผสมนะครับผม
ก็หลายๆตัวก็มีสี
ช่วงค่ำน่าจะเป็น
ดำมีสีขาวดำมีสีแดงมีสีอ้าวแสดงว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์นะครับผมคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นเฉพาะแค่ลูกผสม
เลือดร้อยนะครับถ้าฟังจากกรรมการพูดนะครับน่าจะมีเลือดร้อยลงสนามประกวดด้วยช่วงค่ำ นะครับผม เอา ในเบิ่งเดี๋ยว
นะครับ
เบิ่งแกรนแชมป์ในรุ่นนี้ครับ9ถึง10 เดือนนะครับ ตัวนี้นะครับเบอร์ 17นะครับเบอร์17
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นในสนามณเวลานี้ถือเป็นเรื่องปกติของสายพันธุ์
นะครับ
นะครับเราจึงไปเน้นที่อัตราการเจริญเติบโตนะครับ
ลูกผสมจะมีความแตกต่างในเรื่องสีครับพี่น้อง เพราะว่าเราเลี้ยงวัวนะครับถ้าเราศึกษากันให้ดีๆนะครับผม
การตอบสนองต่ออาหารที่เลี้ยงดูเป็นหลักครับ
เราจะเน้นเรื่องการเจริญเติบโตนะครับจะเน้นในเรื่องของการเจริญเติบโต
แล้วก็ดูพันธุ์แท้ครับ พันธุ์แท้ที่แม้แต่พันธุ์แท้นะครับก็มีสีออกดำสีออกขาวดำสีออกแดง
จะเน้นในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับผมแล้วก็
อะไรต่างๆนะครับเช่นเดียวกับลูกผสมที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้เลย
อัตราการกินอาหารนะครับผมก็ ถือว่าเป็นตัวกำหนดนะครับผม นะครับคุณภาพเนื้อแล้วก็อัตราการให้ผลผลิตนะครับในมองในเชิงของเศรษฐกิจนะครับผม
แต่ก็ ที่แน่ๆครับก็ เป็น
เลี้ยงบ่ว่าจะเป็น
อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับที่เริ่มได้รับความสนใจจาก
บีฟมาสเตอร์นะครับผมชาโลเล่แองกัสแบงกัสหรือวากิวนะครับเขาก็จะมองกันในเรื่องของ
พี่น้องเกษตรกรมากขึ้นเรื่อยๆเป็นลำดับครับ
ในเชิงเศรษฐกิจนะครับ เรื่องการเจริญเติบโตนะครับกับบีฟก็ถือว่าเป็นงัว หลายท่านว่ามันเป็นเนื้อแบบใดนะครับเป็นวัวเนื้อแดงนะครับผม ที่มีนะครับ คุณภาพเนื้อดีนะครับเนื้อนุ่ม เนื้อแดงนะครับอ่ะกรรมการคัดเหลือ6ตัวสุดท้ายครับพี่น้องจะได้รู้ว่า1 ถึง 3เป็นตัวไหนนะครับผม เอาตัวสีดำเนี่ยเป็นงัวมาจากโพนทองเด้อพี่น้องนะครับผมจากกิติศักดิ์ฟาร์มนะครับจากห้องพี่กิติศักดิ์นะครับ เอาตัวสีดำนะครับผม เอานะครับน้องอะไรนะพี่ น้องอะไรนะสีดำน้องลิซ่านะครับผม <laughs> โอ้ยดีแล้ว รุ่นอยู่นี่ <laughs> เอานะครับคนบ้านเดียวกันครับพี่น้องเอามาประกวดว่าเจอกันพอดีนะครับ ก็ถือว่าลงสนามมาหลายสนามแล้วนะครับผมของพี่กิติศักดิ์ก็ถือว่าเพิ่นเป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่ มีงัว บ่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ชาโลเล่นะครับผมแองกัส แบงกัสนะครับผมบีบัตเตอร์นะครับ เอามาแล้วครับเอาไล่ขึ้นมาแล้วพี่น้องเหลือ4ตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเอานะครับ เหลือ3แล้วครับ เอาติด1ใน3แน่นอนนะครับผมเอานะครับผมของพี่กิติศักดิ์ตัวสีดำครับพี่น้องแล้วลุ้นกัน นะครับเอาตัวสีดำนะครับผม เอา <laughs> ที่ไม่ถ่าย <laughs> เอานะครับผม อันนี้ครับตัวสีดำแล้วเราลุ้นกันนะครับ เอา3ตัวนะครับ1 2 3จะใครจะได้นะครับผมตัวสุดท้ายนี่เป็นของพี่กิติศักดิ์นะครับจากโพนทองนะครับผมร้อยเอ็ดเท่าเองนะครับงวดจากร้อยเอ็ดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่มี งัวสายพันธุกรรมที่เป็น นะครับผม บ้านเฮาเอิญนะครับสายแห่งกำไรพันธุกรรมแห่งกำไรนะครับผมนั่นก็คือ บีมาเตอร์นะครับผมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่พี่น้องลองศึกษาเบื้องครับนะผมเองก็ถามว่าชอบบ่ก็ชอบนะครับผม เพราะว่าการเลี้ยงงัวเสมอผลผลิตยิ่งเร็ว นะครับผมยิ่งได้ นะครับผมได้จำหน่ายเร็วผลผลิตยิ่งไปเร็วนะครับเฮาก็ยิ่งจะสร้างกำไรนะครับเลี้ยงชีพกันในครอบครัวได้ครับพี่น้อง นะครับ เนื้อบีฟอร่อยบ่นะครับผมก็ ลองบริโภคเบิ่งครับพี่น้องผมก็ลองได้กินตลอดส่วนมาก เนื้อแดงนะครับแล้วก็มีความนุ่มนะครับยิ่งได้บ่มเกิน30มื้อขึ้นไปนี่ไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง นุ่มละลายในปากนะครับผมเด็ดๆเลยแล้วก็เป็นวัวเนื้อแดงไม่ใช่มันแทรกนะครับผมเนื้อแดงเอา มาแล้วครับ1 2เอาอันดับ3แล้วครับเหลือ2ตัวสุดท้ายครับพี่น้องของพี่กิติศักดิ์ลุ้นกันนะครับ เอานะครับ ตัวดำมันได้ความยาวตัวดำมันได้ยาวแต่ตัวแดงมันได้เนื้อไง มันต้องวัดว่าตัวดำมันยาวไง ตัวแดงมันได้กระดูกได้เนื้อไง แต่ว่าก็โอ้ แกจับตัวดำ ได้บอสอะไรวะ เดี๋ยว เอานะครับผม เอาครับพี่น้องตัวดำได้แกนแชมป์ของพี่กิติศักดิ์ครับพี่น้องได้อันดับหนึ่งของห้องนะครับหรือที่หนึ่งของคลาสนะครับผมของห้องนะครับของรุ่นอายุ9 ถึง 10 เดือนนะครับพี่น้อง นะครับผม เอานะครับ สวยครับพี่น้องของพี่กิติศักดิ์นี่แหละครับตัวนี้เป็นลูกพ่อได้พี่
ครับก็ถือว่าเป็น
อันนี้ลูกสาวของพ่อไหน
คลาสนะครับที่ค่อนข้างมีจำนวนเยอะนะครับสำหรับที่หนึ่งนะท่านก็บอกว่าเป็นโคที่มีลักษณะของความเป็นโคเพศเมียบริเวณใบหน้าบริเวณลำคอนะครับแสดงออกมาได้ดีมากนะครับ
JR Bear ครับพี่น้องอันนี้ลูกของ JR Bear ด้วยครับของพี่ นะครับผมนี่ครับหลายท่านติดตาม ใน
I think she's
ช่องลูกกระเนีย อีสานนะครับผมเคยไปถ่ายตอนเพิ่นน้อยเป็นสาวอยู่นะสาวหน่อยนะครับ
sure is bigger through her joints. She has to me, a little bit bigger shape, more of a tunnel shape to her rib and her midsection.
ผม ตอนนี้ก็ลง มาหลายสนามแล้ว
ครับแล้วก็เป็นโคที่มีนะครับลักษณะของบริเวณข้อต่อนะครับที่มีความเรียบนะครับแล้วก็ลักษณะของโดยเฉพาะช่วงกลางลำตัวที่นะครับเป็นลักษณะที่ดีสำหรับ
สุดยอดครับพี่น้องนะครับ
การเป็นลักษณะของแม่โคนะครับ
นี่นะครับผลงานจาก งัวทางบ้านบาวาที่เองครับพี่น้อง ทางพ้นพ้อง
And then she keeps that look right there.
นะครับผมก็ถือว่า
It's kind of a seal the deal for me
เด็ดๆเลยนะครับ เป็นลูกของ JR Bear ครับ ลูกผสม
compared to the heifer here in second.
นะครับ 9 ถึง 10 เดือน
Heifer here in second gets a little more downheaded.
Beef Master นะครับ
She stands on a bigger foot and more massive in bone and has a massive, more massive top. But to me, she just a little too moderate for my kind, and I don't know how big she's going to get. But I'd really like to clean her up through her navel and through her neck leather
เอานะครับผม
compared to our class one.
โอ้นะครับตัวนี้สวยครับ
ครับ ถ้าเทียบกับตัวที่2นะครับวันนี้นะครับในแง่ของลักษณะของกระดูกขนาดกระดูกโครงสร้างนะครับตัวที่2ก็จะมีกระดูกค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าแต่ว่าในเรื่องของลักษณะของโครงสร้างที่ค่อนข้างที่จะต้องบอกเป็นโครงสร้างขนาดกลางเนี่ยครับท่านก็ประทับใจนะครับได้ที่หนึ่งที่โครงสร้างมีใหญ่ขึ้นกว่าแล้วก็ตัวที่2ก็อยากจะให้มีลักษณะของความกระชับนะครับของบริเวณแนวใต้ท้องนะครับ
The heifer here in third, just she kind of fell there in the spot there. I really like her. She's really young and green, and I think she has a real bright future in front of her. And one day we'll compete with these two class winners.
อย่างนี้ก็
ครับสำหรับที่3นะครับจริงแล้วนะครับลักษณะของเขานะครับก็ถือว่าท่านบอกท่านประทับใจ
ผู้แข่งขันสหรัฐ
เอา
มากๆนะครับถ้าว่าเขาโตขึ้นมาวันนี้นะครับวันนี้ยังเสียเปรียบในเรื่องของขนาด
ตัวนี้ มาแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้แหละครับที่ได้
องค์รวมของเขาอยู่แต่ต้องบอกว่าโคตัวนี้นะครับจะเป็นโคที่นะโตขึ้นมามีอนาคตที่ดีนะในอนาคตแน่นอนนะครับ
แชมป์ในคลาสนะครับผม 9 ถึง 10เดือน ครับของกิติศักดิ์ฟาร์มครับพี่น้องนะครับของพลพ่องเด้อ
The fourth place heifer here is real nice,
ครับพี่น้องนะครับ เอา
kind of a big bone, kind of
นะครับ อันนี้คือ ตัวที่
bigger footed type heifer, but she just to
ได้อันดับที่ 2นะ ครับผม
smooth off her top line a little bit and give her a better hip set.
ตัวนี้ได้อันดับที่ 2นะ ครับ
It'll make her more attractive. And have the rest of the place.
ตัวนี้ อันดับที่ 3นะครับรุ่น
ครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านก็บอกว่าถือว่าเป็นโคเพศเมียที่ดีตัวหนึ่งนะครับลักษณะของโครงสร้างขนาดของกระดูกของกีบนะครับที่ทำได้ดีแต่ถ้าปรับได้อยากให้ปรับองศา
9ถึง 10เดือน นะครับ 9ถึง 10เดือน เอาสำหรับผู้ สนใจ นะครับแต่ละตัวนี่เด็ดทั้งนั้นเลยนะครับ
ระดับของแนวหลังแล้วก็องศาของบริเวณบั้นเอวนะครับนิดหนึ่งนะครับ
นี่นะครับ ได้แชมป์ของคลาส นะครับ
The heifer here in fifth, a really nice beautiful
โอ้สุดยอดสุดยอดครับตัว
type female.
นี้สวยนะครับ
I really like to change up the ground and make her stand on a bigger foot and a better angle on her feed legs.
นี่นะครับ จากพ้นท้องครับ พี่น้องลูก JR Bear โอ้นะครับเอาถ่ายภาพหน่อยเร็ว
ครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านก็บอกว่าถ้าพิจารณาเฉพาะช่วงลำตัวเนี่ยถือว่าเป็นโคที่แสดงออกมาได้ดีมากนะครับแต่ถ้าแก้ได้ก็อยากจะให้นะครับปรับแก้ตรงขนาดของบริเวณของ
นะครับ เอา สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะไปรอ นะครับก็จะเห็นว่า
ที่เท้านะครับแล้วก็องศาบริเวณข้อขานะครับ
งัวกลุ่มนี้นะครับผม
ครับ
นี่กำลังรอ ลงสนามนะครับของ
The heifers in the completed class, so just be a little more,
พี่กิติศักดิ์ เป็นเอามาตัวหนึ่งครับมานี่
some
นะครับผม
people fixing up on a little structure, some feed legs, and they got a lot of different
นี่ครับตัวนี้นะครับผม
less.
ตัวนี้ครับพี่น้องของพี่กิติศักดิ์นะครับ
สำหรับตัวที่เหลือนะท่านก็บอกว่าจริงแล้วถือว่าเป็นโคเพศเมียนะครับที่
อันนี้ก็ได้อันดับหนึ่ง ในคลาส9ถึง 10 นะครับตัวนี้อันดับหนึ่ง
มีลักษณะนะครับเป็นโคเพศเมียที่ดีมากๆนะแต่ว่าก็มีหลาย
ในคลาสของ
ๆ ตัวนะครับที่ท่านบอกว่านะครับอยากจะให้
6 ถึง
พิจารณานะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของลักษณะของโครงสร้างของขานะครับขอบคุณมากครับ
7 เดือนนะครับผมตัวนี้ น่าจะเป็นตัวฝั่งนู้นนะครับที่ได้ นะครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับพี่น้อง ครับตัวนี้เด็ดเลยนะครับเจ้าของฟาร์มพี่เพิ่นมายืนเฝ้านะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับพี่
089
089
863
863
7441 ค่ะ
7441นะครับผมเอาฝากติดตามกิติศักดิ์ฟาร์มครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือกลุ่มบีฟที่ รอลงสนามนะครับผม
จะเป็นในรุ่นอายุ
เอา
12 ถึง
นะครับ
14 เดือนครับ
เดี๋ยวลอง นะครับผม สวัสดีครับ2 ถึง 14 เดือนนะครับผมเดี๋ยวจะลงสนามประกวด ครับอันนี้คือบีฟมาสเตอร์
โม้เพลินนะครับข้อมูลเลยผิดพลาดไป
นะครับ นี่ ความใหญ่ความหนาความลึกนะครับ
นะครับ ก็เป็นการให้ตัว
หลายท่านว่าโตบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าจะเบิ้งพี่น้องเบิ้งเนื้อสันนะครับเบิ้งมัด กล้ามเนื้อเบิ้งความใหญ่ของลำโตนะครับ
21 21
อันนี้เป็นวัวเนื้อแดงที่มีคุณภาพเนื้อนุ่มนะครับผมเป็นวัวที่เขาเรียกว่าสายพันธุ์แห่งกำไรนะครับ
21 22 23
อันนี้
21 ไม่มี
สวยตัวนี้ได้อันดับ2ครับรุ่น9ถึง10 เดือนเมื่อกี้นะครับติดอันดับ 2
20 ไม่มีครับ20ไม่มี20ไม่มา
นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปตัด ลาดนะครับ
นะไม่จริง
สวยนะครับ เด็ดทุกตัวนะครับ
21 22
สวยครับพี่น้องเดี๋ยวผ้า
อะไรครับไปเลย
ออกไปทำกันทางอีกด้านหนึงครับพี่น้องนะครับแต่ละโตวันนี้ก็ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่
นะครับจะเป็นในรุ่นอายุ 12 ถึง
เด็ดนะครับ
24
14 เดือนครับ ที่กำลังจะเข้าแข่งขันนะครับได้แก่ผู้จูงหมายเลข
สนใจก็เอาเบิ้งนะครับในสนามประกวดก็ ผมเบิ้งคลิปหลังจากเบิ้งคลิปก็น่าจะเป็นช่วงประกวดเสร็จแล้วพี่น้องนะครับผมก็ว่าจะไล่สดให้เบิ้งแต่ว่า
21 ครับ 21 ครับโคชื่อ
ก็อยากให้พี่น้องเขาได้เบิ้งภาพที่มีความคมชัดแล้วก็
สงวนมะปรางจังหวัดเพชรบุรี
นะครับภาพ สวยๆครับพี่น้องนะครับกลุ่มนี้สวัสดีครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับ
และ
เอานะครับพี่กิติศักดิ์นะครับจากโคตรท่องนะครับผม
หมาย
เพิ่นกับเป็น
ครับ
นะครับสายนะครับที่เลี้ยง
ฟาร์ม
งัวสายพันธุกรรมนะครับงัวเนื้อมาแต่ใดครับผมไปฟาร์มเพิ่นที่ใดก็จะเห็นกันตลอดนะครับผม
ผู้จูงหมายเลข
เอาอันนี้ก็เตรียมลงสนามนะครับ
23 ครับโคชื่อ
ในคลาสต่อไป
เอ
นะครับ
พอใจ
กลุ่มนี้จะเป็นลูกผสมทั้งหมดนะพี่น้องนะครับผม
ฟาร์มแลนจังหวัด
นะครับบีบเลือดร้อยเดี๋ยวถาเบิงนะครับน่าจะช่วงแรงๆนะครับหลัง
ครับโคชื่อ
น่าจะหลัง4 โมงแรงครับพี่น้องนะครับก็จะเป็นพวก เป็นกลุ่มของ
ใส่ฟาร์มจังหวัดพิษณุโลก
บีฟพันธุ์แท้นะครับ เอานะครับตัวนี้จะเป็นลูกผสมนับซี่คือกันกับว่า F แหละพี่น้องนะครับนับซี่นะครับ C1 C2 C3 นะครับเหมือนกันนะครับก็เหมือน F F1 F2 F3 เหมือนกันนะครับ อันนี้ นะครับ ตัวผู้เราลงสนามครับ อันนี้เดี๋ยวขาไปเบิ้งครับพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นรุ่นอายุ ขยับสูงขึ้นมาอีกนะครับ กลุ่มนี้ ในงาน อย่างคึกคักเลยครับในงานวันนี้ เด็ดเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอายุกี่เดือนนะพี่ อันนี้น่าจะเป็น12 ถึง 14 เดือนนะครับ
ยอมรับจริงๆครับว่า
รุ่นนี้มีทั้งหมด
ผิดหูผิดตาจริงๆครับ
4ตัว
จากสนามแรกๆนะครับที่ได้เห็นการประกวดลูกผสมบีฟมาสเตอร์ในบ้านเรานะครับเมื่อตอนต้นฤดูกาลกับณเวลานี้นี่ยอมรับ
นะครับ ลูกผสมนะครับ
เต็มหัวใจเลยนะครับว่า
นี่กรรมการ
รูปร่างลักษณะ
นะครับผม
ตาการตอบสนองต่ออาหารอะไรต่างๆนะครับการเจริญเติบโต
เอาเดี๋ยวรอเบิ้งนะครับตัวนี้ในคลาสนี้ใครจะได้ แชมป์ในคลาสนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
ผิดหูผิดตาจริงๆครับเพราะว่า
เอาครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ้งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัดสินนะครับ แชมป์นะครับแต่ละคลาสนะครับ
ผู้จูหมายเลข 1ผู้จูหมายเลข11 นะครับแล้วก็
แชมป์แต่ละคลาสนะครับผมตัดสิน calf champion นะครับ class champion นะครับ
ผู้จูหมายเลข
เดี๋ยวตัดสินกันนะครับ
24นะครับ
นี่ครับแต่ละตัว
ผู้จูหมายเลข1ครับโคได้แก่โคชื่อมิโล ชื่อโรซี่ 99C2 ครับโคเอฟฟาร์มจังหวัดเพชรบุรีฝึกและส่งประกวดโดยไดมอนด์บีเดอร์กรุ๊ป
ก็จะเอา อันดับ1 อันดับ 2 นะครับลงสนามนะครับ อันดับ1อันดับ 2นะครับ
ผู้จูหมายเลข 11 ครับ
ลงสนาม
ได้แก่ผู้โคชื่อลิซ่า 01C1 กิติศักดิ์ฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดฝึกและส่งประกวดโดย
ในแต่ละรุ่นทั้งหมด3 รุ่นนะครับผม นะครับผม 7-8 เดือน
TP Farm Beef Master และผู้จูหมายเลข24ครับ ผู้จูหมายเลข24โคชื่อ BSG จ้ากีต้า 06C1 บุญเสยฟาร์มจังหวัดพิษณุโลกนะครับนี่คือ 3 ตัวที่เป็นคู่ชิงนะครับในส่วนของการชิงหาตำแหน่ง
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่า
calf champion โคลูกผสม Beefmaster นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นคัด
ซึ่งตัดสินโดยกรรมการ
หาแชมป์ของรุ่น
นะครับ
เล็กนะครับ
ผู้ตัดสินจากสมาคม
แชมป์ของรุ่นเล็ก
Beefmaster สหรัฐอเมริกา
นะครับ พอได้แชมป์จากรุ่นเล็กก็รอประกวดรุ่นใหญ่นะครับแชมป์จากรุ่นใหญ่ก็จะมาติด grand ก็จะมาตัด grand champion นะครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแชมป์นี้ต้องถือว่าเป็นแชมป์ที่เต็มภาคภูมิจริงๆ นะครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม
รุ่นตัวหน่อยมันจะได้มันจะมุด มุดตัวกัน
นะครับผม โอ้โห ของพี่กิติศักดิ์ครับพี่น้อง
อ้าวได้แล้วล่ะ
ได้ calf champion นะครับ ของพี่กิติศักดิ์ฟาร์มนะครับ เดี๋ยว นะครับได้ calf นะครับเดี๋ยวอ๋ออันดับ ตัดสินอันดับ อ๋ออันดับ3นะครับอ๋อรอตัดสินอันดับ1อันดับ2นะครับ น่าจะได้อันดับ3นะครับเอา ของพี่กิติศักดิ์ได้อันดับ3นะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับว่า1 2 3จะเป็นใครบ้างนะครับ อันนี้ก็ แชมป์แต่ละ คลาสนะครับมาตัด เหมือนจะตัวนี้นะผมว่าตัวท้ายนี่นะคิดว่า ดูบ่อยเลย ตัวนู้นน่าจะได้แกลนตัวนี้2 3นะ ข้อ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน กรรมการตัดสิน นานสักหน่อยครับ สวัสดีครับ
อันนี้แก่นหรือยัง
ครับครับ นี่ว่ามาจากแถวบ้านตัวสีดำแถวบ้านผม ได้แชมป์ในคาด แต่เอามา
อันนี้ reserve
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับ
กรรมการหนักใจครับ ลูกผสมเนี่ยลอยแห่งดิตัดอีก แต่ว่าลอยก็มีตัวเต็งอยู่แล้วไง <laughs> นี่ตัวเต็งอยู่ข้างหลังเนี่ยบวชข้างหลังเนี่ยเอ้าว่าแล้ว
อ้าวจนได้ครับ ผู้จูงหมายเลข
ตัวนี้ได้
24นะครับ
เอานะครับผม
เป็น reserve นะครับก็สุดท้ายครับกรรมการก็ตัดสินชี้ขาดเป็นที่เรียบร้อยครับ
เอานะครับ Reserve ครับแชมเปี้ยนนะครับ
ครับก็ลำดับต่อไปครับก็จะเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในรุ่นนี้ครับ
ทีนี้เป็น calf champion เพศเมียนะครับ
รางวัล Reserve Calf Champion Beefmaster ลูกผสมเพศเมียได้แก่ผู้จูงหมายเลข 24 โคชื่อมิด BS จีต้า 06C1 บุญเสยฟาร์มจังหวัดพิษณุโลก
นะครับ ครับพี่น้องนะครับจนมาตัดสินหนึ่ง อันนี้รุ่น เฉพาะรุ่นคาร์ฟนะครับยังไม่ถึงรุ่นใหญ่นะครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีครับ รางวัล Calf Champion โคลูกผสม Beefmaster
ครับ
เพศเมียได้แก่
เอาตัวนี้นะครับได้แชมเปี้ยนนะครับ
ผู้จูงหมายเลข 11 โคชื่อ ลิซ่า 01C1 กิติศักดิ์ฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ดฝึกและส่งประกวดโดย TP Farm Beef Master ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านเจ้าของโคที่มีความประสงค์จะทำใบเคลื่อนย้าย
นี่ครับของพี่กิติศักดิ์นะครับผมได้ นะครับผมแชมป์ใน
นะครับ ขอให้ท่าน
นะครับแชมป์ครับ
นำหลักฐานนั้นไปแจ้งได้ที่บูธของ
แชมเปี้ยน
SG Cattle ในเวลานี้ครับ
เอานะครับ
ท่านเจ้าของโคที่มีความประสงค์จะทำใบเคลื่อนย้ายนะครับขอให้ท่านไปติดต่อได้ที่บูธของ
เด็ดเลยพี่น้อง นี่ ถ่ายภาพนะครับ
SG Cattle ในเวลานี้ครับ ครับและท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีขาวนะครับทะเบียนกไก่ต่อเต่า5450จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านเจ้าของรถยนต์โตโยต้าสีขาว
เอาและนี่ก็ได้ แชมเปี้ยนนะครับผมเอาไปติดตามที่กิติศักดิ์ฟาร์มนะครับ
ทะเบียนกไก่ต่อเต่า 5450จังหวัดร้อยเอ็ด
อยู่อำเภอโพนทองนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับสำหรับตัวที่ได้นะครับผมแชมป์นะครับ
กรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับ
ครับแชมเปี้ยนนะครับลูกผสม ในรุ่นคราฟนะครับเดี๋ยวรอรุ่นใหญ่นะครับเดี๋ยวรอถ่ายภาพ
ไม่ได้คิดว่าวัวตัวเองจะได้มาได้ไกลขนาดนี้นะครับเลยไม่ได้ฝึกถ่ายรูปเอาไว้ <laughs> วัวไม่คุ้น